กับซามูไร น้องดิวกับสิงห์สารวัตร คู่นี้ไปปรับอยู่ที่หนึ่งพันบาทส่งเสริมมวยไทย มุมแดงนี่ เหนือฟ้า ส่วนน้ำเงินก็คือเจ้าสั่น บาทหัวตัวเท่าครับหนึ่งพันบาทสามยกเท่านั้นเอง มุมแดงลูกหลานจาก ตำบลหมู่ม่นอำเภอเมืองอุดรธานี ส่วนน้ำเงินลูกหลานนักชกจากหนองคูศรี กาฬสินธุ์ครับทีมงานผู้ใหญ่อุทัย คู่นี้ไปเสร็จเพชรนครกับตันตันครับ หลังจากนั้นจะเป็นลูกเทวดากับซามูไร น้องดิวกับสิงห์สารวัตร โลเล็ก โลเล็กเล็กสิทธิ์คูณแชมป์กับเพชรน้ำหนึ่งพยัคฆ์ภูหลวงเตรียมตัวเลยครับ เหนือฟ้าจะได้ว่ายังไงครับโอ้โห เจ้าซันโอ้โหแทงไม่เหลือเหลือโอ้ยเห็นกว่าลาน
เอามันขึ้น
ดู อาวุธนี่น น่ารักครับเป็นมวยเด็กเวทน้อยหมดยกที่หนึ่งลูก คู่ต่อไปรับรวมครับเพชรนคร ทีมงานเพชรนครกับตังตังสิทธิ์หลวงตา ถ้ามีรางวัลก็แจ้งด่วนวันนี้เลย หลังจากนั้นจะเป็นลูกเทวดากระชังมาพัฒนากระซามูไร เกียรติผู้พันต๋อง และก็ตามติดด้วย น้องบิวเกียรติบุญชัยกับสิงห์สารวัตรสิทธิพันยุทธ โลเล็กเล็กสิทธิ์ครูแชมป์กับเพชรน้ำหนึ่งพยัคฆ์ภูหลวงครับเตรียมตัวไว้เลยต่อยตามนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตครับ ทีมงาน เพชรบ้านสวน <laughs> เสร็จหรือยังถ้าเสร็จมาแจ้งผมนะครับ มาแจ้งที่นี่เลยยกที่สองครับ โอ้โห ถ้อยทีถ้อยอาศัยเอารวมไปก่อน จับได้ตีได้ไหมโอ้โห ของแรงบวกครับ มุมแดงนี่เหนือฟ้า น้ำเงินคือเจ้าซัน จับได้ดีได้ไหมโอ้โห นี่ หมดยกที่สองครับ ขออนุญาตเลยน้ำมันนะครับ หลังจากมวยคนนี้ต่อยเสร็จ อนุญาตให้กรเดชกรธีรเดชกับเพชรบ้านสวนก่อนนะครับเพราะว่าค่ายผู้ค่ายกับเพื่อนนะ ที่ร่วมส่งเสริมรายการศึกต้นกล้ามวยไทย ชิดชนไฟมวยไทยนานาชาติครั้งที่สี่วันนี้ส่งเสริมต้นกล้าครับยกสุดท้ายนะลูกต่อยได้ต่อยเลยเหนือฟ้าชิดชนยิมมุมแดงน้ำเงินเจ้าสัน บัมรัดฟันตีประกบแล้วตีไป โอ้โห ดูจังหวะออกอาวุธดูจังหวะออกอาวุธ เดินเข้าหาแล้วเหนือฟ้าชิดชนยิมจับได้ดู หมดยกสุดท้าย
โอ้ยมันคนละ นั่นกัน มวยมันบ่ กันบ่ได้
ท่านอาจารย์สมธิเดชอุดมบูรณ์ รวบรวมคะแนนแล้วก็ชูไปที่มุมแดงครับ เหนือฟ้าชิดชลยิม เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ส่วนทางและซึ่งมวยคู่ต่อไปครับ ให้